สวัสดีค่ะหลิงหลิงนะคะ ก็ใกล้วันพ่อเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันนี้หลิงหลิงก็เลยนำเอาคำสแลงภาษาอังกฤษนะคะ แทนคำว่าคุณพ่อนะคะ 5 คำมาฝากนะคะ 5 คำนี้เนี่ยถือว่าใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้บางคำแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่ามันใช้บ่อยจริงๆ <laughs> โอเค งั้นเรามาดูกันตั้งแต่คำแรกเลยนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่า old man นะคะ ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือคนชราหรือว่าชายชราหรือว่าคนแก่นั่นเองนะคะ ทางชาวต่างชาติก็เลยนำมาใช้เป็นคำแสลงนะคะ แทนคำว่าคุณพ่อนะคะคำที่สองนะคะคือคำว่า pops หรือว่า pop นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าแปลตรงตัวแล้วเนี่ยก็จะหมายถึงดนตรีที่เป็นที่นิยมนะคะ ดนตรีป๊อปเพลงป๊อปอะไรอย่างเงี้ยที่เราเรียกกันบ่อยๆนะคะ หรือว่าเป็นเสียงเปิดขวดดังป๊อปดังป๊อปขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียงดัง แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นคำแสลงนะคะ แทนคำว่าคุณพ่อนะคะคำที่สามนะคะคือคำว่า daddy daddy เนี่ยหลิงเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเคยใช้กันแล้วก็เคยได้ยินนะคะ ก็มาจากคำว่า dad นั่นเองนะคะก็กลายเป็น daddy คำที่สี่นะคะคือคำว่า pa หรือคำว่า papa นะคะ ก็จะคล้ายๆกับคำว่าป๊าป๊าที่บ้านเรานั่นเองนะคะป้าหรือว่าป๊าป๊าของบ้านเรานะคะคำที่5นะคะคำสุดท้ายนะคะ อันนี้ลิงชอบมากนะคะ คือ ATM with legs ถ้าแปลตรงตัวก็คือตู้ ATM ที่มีขานะคะ จะคล้ายๆกับบ้านเรานะคะ เวลาเราเรียกคุณพ่อนะคะว่าเป็นตู้ ATM เคลื่อนที่นะคะ ก็คือ ATM with legs นี่เองนะคะ เห็นไหมคะ 5 คำนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ลองนำไปเรียกคุณพ่อดูนะคะ ดูที่คุณพ่อจะงงหรือเปล่า <laughs> ยังไงหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วยังไงก็ขอถือโอกาสนี้อวยพรให้คุณพ่อทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆนะคะในวันพ่อนะคะ Happy Father's Day and I hope you have a great day with your fathers today. สำหรับวันนี้หลิงหลิงขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ